หลังจากที่ผมปวดหัวอย่างมากนะครับด้วยคลิป Full Metal Alchemist แล้วก็ Evangelion ที่ลงไปในเวลาไล่เลี่ยกัน เพราะงั้นในคลิปนี้เนี่ยผมขออนุญาตพักสมองสักนิดนึงนะครับด้วยอะไรเบาๆอย่างการวิเคราะห์ตัวอย่าง trailer ใหม่ของ God of War Ragnarok ภายในงาน State of Play ของ PlayStation เดือนกันยายนที่ผ่านมา ตัวงานมาได้มีการเปิดเผย trailer ตัวอย่างใหม่ของ God of War Ragnarok ให้กับบรรดาแฟนๆได้รับชมกันครับ ซึ่งในเวลานี้ผมว่ามันก็ไม่อาจจะเรียกมันว่าใหม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่ามันก็เกือบเดือนแล้ว และพวกท่านทั้งหลายก็อาจจะได้ดูกันไปหมดแล้ว และอาจจะได้รับชมคอนเทนต์วิเคราะห์ตัวอย่างจากหลากหลายช่องกันไปแล้วด้วย แต่ถึงแม้จะเป็นงั้นผมก็ยังคงอยากทำอยู่ดีครับ เพราะมันคันปากมากๆ เนื้อหาภายใน trailer ตัวใหม่ของ God of War Ragnarok นั้น มันก็ค่อนข้างมีการเปิดเผยเรื่องราวของสองพ่อลูกให้พวกเราได้รับชมกันมากพอสมควรเลยนะครับ ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของความสัมพันธ์แล้วก็ตัวอย่าง gameplay ภาคใหม่เล็กๆน้อยๆด้วย ที่เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันนะครับว่าทั้งเนื้อเรื่องแล้วก็ gameplay ของ God of War Ragnarok มันจะออกมาในทิศทางไหนกันบ้าง แต่เหมือนเช่นเคยครับผมขออนุญาตเตือนไว้ก่อนเลยว่าในคลิปนี้คือการวิเคราะห์ตัวอย่าง เนื้อเรื่องที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดขึ้นมาเอง มันอาจจะตรงแล้วก็ไม่ตรงเนื้อเรื่องจริงของตัวเกมนะครับ ผมทราบดีว่าเมื่อไม่นานมานี้มันมีการหลุดของเนื้อเรื่อง God of War Ragnarok ออกมาแบบทั้งยวงตั้งแต่ต้นจนจบ แต่ผมก็ไม่ได้หาอ่านมันแต่อย่างใดนะครับ แค่เห็นผ่านๆเนี่ยผมยังไม่เคยเลย เพราะงั้นก็ขอให้ทุกท่านวางใจได้ครับ สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นการมโนล้วนๆ ถ้ามันไม่ตรงมันก็ดีไปครับ แต่ถ้าหากมันตรงขึ้นมา มันก็อาจจะถือว่าเป็นการ spoil ไปเลยก็ได้ เพราะงั้นผมก็ขอให้ทุกท่านคำนึงถึงความเสี่ยงนี้ไว้ด้วยละกัน และต่อไปนี้เพื่อให้ง่ายต่อความเข้าใจนะครับ ผมจะเรียก God of War ภาค Reboot หรือภาค สองพันสิบแปด เนี่ยว่า God of War ภาคแรกแล้วกันนะครับ แล้วก็จะเรียก Ragnarok ว่าภาคที่สอง หรือไม่ก็ Ragnarok ตามชื่อไปเลย เริ่มกันที่ sequence แรกครับ ในตอนนี้เราจะได้เห็นอาร์เทรียสที่เขากำลังแตะอะไรบางอย่างอยู่ ซึ่งผมคิดว่ามันจะเป็นต้นไม้แถวๆบริเวณบ้านของพวกเขา จำได้ไหมครับภายใน God of War ภาคแรก ลอเฟ ภรรยาคนใหม่ของเครโทส เธอได้ทำสัญลักษณ์เวทมนต์เอาไว้บนต้นไม้บริเวณป่ารอบบ้าน เป็นสัญลักษณ์รูปมือที่ทำการกางอาณาเขต barrier ซ่อนตัวพวกเขาเอาไว้จากสายตาของ The All-Father หรือโอดิน ซึ่งถ้าผมจำไม่ผิด ลอเฟเธอไม่น่าจะทำไว้แค่ต้นเดียวนะครับ เพราะว่าในตอนที่เครโทสได้ตัดต้นไม้นั้นตามคำขอของเฟ barrier มันก็ได้เกิดช่องว่างขึ้นมา มันไม่ได้หายไปทั้งหมด และเมื่อบวกเข้ากับบทพูดของอาร์เทรียสที่บอกว่าทุกคนล้วนมีความลับ เพราะบางครั้งมันเป็นทางเดียวที่จะสามารถปกป้องคนที่รักได้ เมื่อพูดถึงความลับ ในตอนนี้มันก็มีแค่อย่างเดียวครับ นั่นก็คือคำพยากรณ์ที่เครโทสได้เห็น ในตอนที่เครโทสกับอาร์เทรียสได้ไปถึงยอดภูเขาในโยทันไฮม์พวกเขาก็ได้รู้ว่าเฟ แม่และคนรักของพวกเขาคือยักษ์โยทัน และเรื่องราวที่พวกเขาทั้งสองได้เจอตลอดการเดินทางนั้น พวกมันก็ได้ถูกเขียนไว้เป็นคำพยากรณ์ตั้งแต่แรกแล้ว แต่ว่าเครโทสเขาก็ได้เผลอไปเห็นคำพยากรณ์ส่วนหนึ่งครับที่อาร์เทรียสไม่เห็น เป็นภาพที่เขานอนอยู่บนตักของอาร์เทรียสพร้อมกับมีอะไรบางอย่างออกมาจากปากของอาร์เทรียสด้วย ซึ่งถึงแม้เราจะไม่รู้นะครับว่าจริงๆมันจะเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แต่ว่าผู้คนส่วนใหญ่เนี่ยก็เชื่อกันไปแล้วว่ามันคือภาพการตายของเครโทสและการกำเนิดของโยมันกันงูยักษ์ที่ล้อมรอบมิดการ์ดเอาไว้ ตามตำนานนอร์สในช่วง ragnarok งูยักษ์ยอมันกันนั้นเป็นผู้ที่สังหารตอครับ ซึ่งมันเลยอาจจะมีความเป็นไปได้ว่าตออาจจะสังหารเครโทสหรือทำให้เขาบาดเจ็บสาหัสจนทำให้อาเทรียสหรือโลกิเนี่ยให้กำเนิดยอมันกันขึ้นมาเพื่อล้างแค้นให้พ่อของเขาครับ มันมีความเป็นไปได้ว่า ในตอนที่อาเทรียสเขาได้แตะต้นไม้ มันก็อาจจะทำให้เขารับรู้ถึงคำพยากรณ์ทั้งหมดนี้ขึ้นมาครับ ซึ่งโดยเหตุนั้นในซีนถัดไป ที่เราจะได้เห็นว่าอาเทรียสเขาพยายามจะหาทางปกป้องพ่อของเขาอยู่ ในซีนต่อมา เราจะได้เห็นภาพที่เครโทสเขาได้ทำการทิ้งอาวุธของตัวเองลงพื้นครับ ทั้ง Blade of Chaos แล้วก็ขวาน Leviathan Axe ในซีนนี้มันให้อารมณ์เหมือนกับคุณเพิ่งกลับบ้านครับ แล้วก็ต้องการพักผ่อน แต่ว่าที่ที่เครโทสอยู่ตอนนี้ ดูยังไงมันก็ไม่น่าใช่บ้านของเขาครับ ซึ่งจากที่ผมได้ไปลองหาข้อมูลมา มันก็มีหลายคนคิดว่าที่นี่ที่ที่เครโทสอยู่ตอนนี้ คือสวาทันฮาม ดินแดนของพวกคนแคระภายในช่วงท้ายของ God of War ภาคแรก หลังจากที่ทั้งคู่ได้สังหารบาลเดอร์ มันก็ได้ทำให้ฟิมบูวินเทอร์เกิดขึ้นมาครับ ฤดูหนาวที่ยาวติดต่อกันถึง สาม ปี และไม่นานหลังจากนั้นอาเทรียสเขาก็ได้เกิดฝันเห็นว่าตอได้มาเยือนที่หน้าบ้านของพวกเขาทำให้พวกเขาทั้งคู่คิดว่าตออาจจะมาล้างแค้นให้ลูกชายแล้วก็พี่น้องของเขาก็ได้ครับ ซึ่งความฝันนั้นมันอาจจะไม่ใช่ความฝันธรรมดา แต่เป็นนิมิตมันเลยอาจทำให้พวกเขาทั้งคู่ต้องหนีมาซ่อนตัวที่สวัสทันฮาม นี่เป็นสาเหตุแรกครับที่ผมคิดได้ แต่ว่าก่อนอื่น จริงๆแล้วสวัสทันฮามมันคืออะไรกันแน่ หลายๆ คนอาจจะเข้าใจว่ามันคือดินแดนของคนแคระนะครับ แต่ว่าความจริงมันจะซับซ้อนกว่านั้นนิดหน่อย ดินแดนของคนแคระนั้นมันจะมีชื่อเรียกอยู่ สอง ชื่อด้วยกันครับที่ผู้คนสับสน นั่นคือสวัสทันฮามกับไนดาเวเลีย ภายในตัวเกมมิเมียได้บอกกับเราว่าเทพเอเซีย หรือว่าพวกเทพจากแอสการ์ดทั้งหลาย พวกเขาแยกความแตกต่างระหว่าง Dark Elf กับคนแคระไม่ออกครับ ด้วยเหตุผลนั้นพวกเขาจึงได้เรียกดินแดนของคนแคระว่าสวัสทันฮาม ที่ตัวมันแปลว่าดินแดนของ Dark Elf ในขณะที่พวกคนแคระได้เรียกดินแดนของพวกเขาว่าไนดาเวเลีย ที่มันแปลว่าแผ่นดินแห่งความมืด พื้นที่เบื้องล่าง หรือว่าดินแดนบาดาลอะไรแบบนั้น ส่วนตำนานในโลกของเรา มันก็ยังมีความสับสนอยู่ค่อนข้างมากครับ ว่าตกลงแล้วดินแดนของคนแคระมันเรียกว่าอะไรกันแน่ ระหว่างสวาทันฮามกับไนดาเวเลีย ซึ่งจากที่ผมได้ไปหาข้อมูลมานะครับคำว่าไนดาเวเลียเนี่ยมันเป็นต่ออย่างมากเลยครับ อย่างแรก เวลาที่ชาวไวกิ้งเขาจะพูดถึงดินแดนของพวกคนแคระพวกเขาจะใช้คำว่าไนดาเวเลียครับ และอีกอย่างหลักฐานการใช้คำระหว่างสวาทันฮามกับไนดาเวเลียนั้นคำว่าไนดาเวเลียมันมีมาก่อนครับ อยู่ภายในโวลุสปาหนึ่งในบทกลอนที่เป็นความสำคัญอย่างมากครับในการศึกษาตำนานนอร์ส ในขณะที่ที่มาของคำว่าสวาทันฮามนั้น มันมีแค่ที่มาเดียวครับ นั่นคือ Prose Edda ของสโนริสโตรุสันที่เขาเรียกคนแคระว่า Dark Elf รวมถึงการใช้คำแล้วก็การบัญญัติคำขึ้นมาใหม่ของเขานั้น มันก็ได้ทำให้การศึกษา Prose Edda มันมีความซับซ้อนมากกว่าครับ โดยนักวิชาการคิดว่ามันเป็นความซับซ้อนที่ไม่จำเป็น และอีกอย่างตัวบันทึกโวลุสปานั้น มันก็เก่ากว่า Prose Edda ค่อนข้างมากเลยทีเดียวครับ คำนิยามของคนแคระคือพวกเขาเป็นยอดแห่งงานช่างงานฝีมือต่างๆครับเพราะอย่างนั้นสิ่งที่พวกเขาสร้างขึ้นมามันก็มักจะทำให้มนุษย์หรือแม้แต่เทพเอเชียต้องตกตะลึงอย่างมโยเนียของตอขวานลิวทาน X ของเครโทส หรือว่า Ophtus ถึงโปรโมชั่นจะหมดเขตแต่คุณภาพยังคงเดิมนับตั้งแต่ที่ทาง Ophtus ได้เปิดตัวแว่นกรองแสงสลัวรุ่นใหม่อย่าง Exalted Stainless Steel นี่มันก็เป็นเวลากว่า สอง เดือนเกือบ สาม เดือนแล้วครับที่ผมได้มีโอกาสลองใช้มันแค่ผมบอกว่ามันเป็นแว่นกรองแสงของทาง Ophtus ทุกคนก็น่าจะพอทราบกันดีอยู่แล้วว่าตัวมันทนเอามากๆขนาดลองเอาไปโยนไปเขวี้ยงมันยังไม่ค่อยเป็นอะไรเลยครับแต่ว่าการใช้งานจริงมันก็คงไม่มีใครไปทำแบบนั้นอยู่แล้วและถึงเห็นแบบนี้แต่บอกเลยครับว่าขาแว่นมันยืดหยุ่นกว่าที่เห็นเอามากๆไม่ได้บอบบางแบบที่ทุกคนคิดแน่นอนครับแข็งแกร่งมากๆครับเหมือนกับคนแคระแห่งไนดาเวเลียมาทำให้เองใครที่สนใจก็สามารถไปสั่งซื้อหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage Ophtus และถ้าใช้โค้ด Codex ก็รับส่วนลดเพิ่มไปเลยครับหนึ่งร้อยบาทใช้กันเยอะๆนะครับ เขาจะได้มาจ้างผมต่อ ในซีนถัดมาเราจะได้เห็นเครโทสได้ใช้ Blade of Chaos ในการปลดปล่อยเทียครับ ในตัวเกมภาคแรกเราจะได้ยินอยู่ตลอดนะครับว่าเทียเทพแห่งสงครามได้ตายไปแล้วแต่ว่านั่นคือสิ่งที่โอดินอยากให้เชื่อครับเพราะแท้จริงแล้วเทียเขาได้ถูกโอดินขังไว้อยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่ง โดยจากภาพทั้งเครโทสและอาเทรัสทั้งคู่ได้หาเทียจนเจอนะครับและได้ทำการปลดปล่อยเขาจากพันธนาการซึ่งถ้าดูจากบทพูดของเทียในตอนที่เราได้เจอเขาเทียเขาก็อาจจะยังไม่ค่อยเชื่อใจเครโทสขนาดนั้นครับอย่างที่รู้กันดีว่าเครโทสเขาฆ่าเทพมาหลายองค์แล้วและด้วยความที่เทียนั้นสามารถเดินทางไปยังโลกต่างๆได้ถ้าดูจากที่เทียบอกว่าเขารู้จักเครโทสและจากแจกันภายในห้องสมบัติของเขาเทียอาจจะเคยได้ยินชื่อของเครโทสและพฤติกรรมของเขามาก่อนหน้านี้แล้วก็ได้ครับในตอนที่เขาได้ไปยังโอลิมปัส ซึ่งเครโทสตอนนั้นบอกเลยว่าพี่แกหัวร้อนอยู่ตลอดเวลาเดือดแบบสุดๆมันเลยไม่แปลกครับที่เทียเขาจะไม่เชื่อใจเครโทสและอีกอย่างที่เทียบอกว่าเครโทสมหา God of War หรือมหาเทพแห่งสงครามคือหลังจากที่โอดินได้อนุญาตให้ตอสามารถสังหารยักษ์โยธันภายในมิดการ์ดได้ตามใจชอบ เทียเขาก็คงรู้สึกผิดมากๆครับไม่แน่เพราะแบบนั้นเทียเลยเลือกที่จะทิ้งชื่อเทพแห่งสงครามไปแล้วก็ได้ ซึ่งในซีนต่อมาเราจะได้เห็นเครโทสอาเทรัสแล้วก็เทียอยู่ที่อาฟฮามครับดินแดนแห่งเอลฟ์และเครโทสเขาได้สู้กับตัวอะไรบางอย่างด้วยซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะเป็นทหารของไลท์เอฟนะครับ เพราะว่าพอเราดูไปเรื่อยๆเราจะเห็นว่าเทียเขากำลังลากไลท์เอฟอยู่ผมคิดไว้สองอย่างด้วยกันครับคือหนึ่งเทียถูกขังอยู่ที่อาฟฮามและทั้งคู่ได้มาช่วย หรือสองทั้งเครโทสและอาเทรัสทั้งคู่ได้เจอเทียมาก่อนหน้านี้แล้วแต่ว่าพวกเขาได้พาเทียมาที่อาฟฮามเพื่อหาอะไรบางอย่างจากในตอนที่เราได้เห็นเคโทสสู้ครับถ้าดูดีๆเราจะเห็นว่าเทียเขากำลังนั่งทำอะไรบางอย่างอยู่ด้านหลังด้วย ในซีนถัดมาเราจะเห็นว่าอาเทรัสเขาเปิดประตูและพบกับใครบางคนอยู่ด้านนอกครับซึ่งฟังจากเสียงถ้าฟังผ่านๆเนี่ยเสียงก็จะคล้ายเทียนะครับแต่ว่าถ้าลองฟังดีๆคราวนี้จะเป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งพูดครับและถ้าดูจากการตัดที่ให้เราได้ยินเสียงนี้พร้อมกับเห็นว่าอาเทรัสเขาได้เปิดไปเจอกับใครบางคนมันก็สามารถทำให้เราคิดได้เลยว่าเสียงที่กำลังพูดนี้ต้องเป็นเสียงของคนที่อยู่ตรงหน้าอาเทรัสอย่างแน่นอนซึ่งในตอนแรกเราก็ไม่รู้หรอกครับว่าคนคนนั้นคือใครจนกระทั่งเราเปิดซับไตเติลครับภายในซับไตเติลมันได้บอกไว้ว่าเสียงเสียงนั้นคือโอดินครับมันเลยทำให้ชายที่อยู่หน้าบ้านของสองพ่อลูกได้กลายเป็นตัวเต็งของโอดินไปแบบสุดๆเลยครับ แต่ว่าทีนี้โอดินมาทำไม แน่นอนเขาอาจจะมาล้างแค้นให้บอลเดอร์ลูกของเขาก็ได้ครับ โดยจากบทพูดของโอดินที่ว่าเจ้าไม่อยากได้สงครามหรอกใช่ไหมเครโทส เลือดทั้งหมดที่เปื้อนบนมือของเจ้า บนมือลูกชายของเจ้า ด้วยบทพูดนี้มันทำให้ผมคิดว่าโอดินอาจจะมาเตือนพวกเขาไม่ให้ไปยุ่งกับตอก็ได้ครับ คือตออาจจะมาบุกบ้านแล้ว แล้วพอเครโทสอยากจะเอาคืน โอดินก็มาเตือนอะไรแบบนั้น และไม่แน่การมาของโอดิน มันอาจจะเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้พวกเขาต้องมาอยู่ที่สวาทันไฮม์ก็ได้ครับ และต่อมาเราจะเห็นว่าอาเทรอัสกับเครโทสเขากำลังดูคำพยากรณ์ที่มันกำลังสลายไปครับ ซึ่งถ้าลองดูตรงคำพยากรณ์ เราจะเห็นเหมือนกับเทพหรือยักษ์ตัวใหญ่ๆ และเหล่าบรรดาทหารที่ถือโล่ที่มีอักษรรูนสลักอยู่ ซึ่งอักษรรูนพวกนี้มันเป็นอักษรรูนตัวแทนของดินแดนทั้งเก้าครับ โดยที่เราเห็นมันก็มีโยธันไฮม์ มิดกา แล้วก็มุสเปลไฮม์ครับ ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นคำพยากรณ์ที่เกี่ยวกับสงครามอะไรสักอย่างหนึ่ง อาจจะเป็นสงครามของดินแดนทั้งเก้าก็ได้ และอีกอย่างมันก็มีความเป็นไปได้ว่าคำพยากรณ์นี้มันจะอยู่ที่อัฟไฮม์ครับ เพราะว่าเทียก็อยู่ที่นั่นด้วย และต่อมาเราจะได้ยินเสียงของเครโทสที่เหมือนเขารู้ว่าอาเทรอัสกำลังมีความลับกับเขา เขาจึงถามไปครับ แต่ว่าอาเทรอัสก็ไม่ได้บอก บอกแต่เพียงว่าขอให้เครโทสเชื่อใจเขา เมื่อได้ยินประโยคนี้แล้วพอผมกลับไปฟังประโยคแรกที่อาเทรอัสพูดถึงความลับ มันเลยทำให้ผมคิดว่าบางทีอาเทรอัสอาจจะไม่ได้พูดถึงความลับที่เครโทสเห็นว่าตัวเองตายก็ได้ครับ แต่อาเทรอัสเขาอาจจะพูดถึงความลับของตัวเขาเองก็ได้ และสาเหตุที่เขาทำแบบนั้น มันก็ไม่มีอะไรอื่นนอกจากเพื่อปกป้องเครโทสพ่อของเขา แต่ว่าทำไมอาเทรอัสเขาถึงจะต้องเก็บหนทางที่จะสามารถช่วยเครโทสไว้ได้เป็นความลับด้วยล่ะ ที่ผมคิดไว้ก็คือวิธีนี้ มันอาจจะเป็นวิธีที่อันตรายต่อชีวิตของอาเทรอัสเองครับ เป็นวิธีที่ถ้าบอกให้เครโทสรู้ เครโทสเขาก็จะไม่เอาด้วยอย่างแน่นอน และนอกจากนั้นเราก็จะได้ยินบทพูดของเครโทสกับอาเทรอัสครับ ที่ทั้งสองได้คุยกันว่าเครโทสเขาได้ตามอาเทรอัสไปทุกที่ แม้ตัวเครโทสเขาจะไม่เชื่อก็ตาม ทีนี้ผมคิดว่าสิ่งที่ทั้งสองพูด มันน่าจะเกี่ยวกับคำพยากรณ์การตายของเครโทสครับ ที่เครโทสไม่เชื่อ และไม่คิดว่าอาเทรอัสจะสามารถช่วยอะไรเขาได้ แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังคงตามอาเทรอัสไปทุกที่อยู่ดี และในซีนถัดมาเราจะได้เห็นเฟย่าเธอใช้ดาบของเธอตัดและนำสร้อยมิสโทของอาเทรอัสไปครับ คือมันแน่นอนอยู่แล้วครับว่าในภาคนี้เฟย่าอาจจะโผล่มาให้เราสู้ด้วย แต่เฟย่าเธอก็โดนโอดินสาปอยู่นะครับทำให้เธอไม่สามารถทำร้ายสิ่งมีชีวิตใดๆได้ ไม่ว่าจะทางกายภาพหรือว่าเวทมนต์ก็ตาม ผมเลยสงสัยว่าเฟย่าเธอจะสู้กับเครโทสยังไง แต่ไม่แน่โอดินเขาอาจจะปลดคำสาปให้เธอก็ได้นะครับ เพื่อให้เธอคอยตามล้างแค้นเครโทส ในซีนถัดมาเราจะได้เห็นว่าทั้งเครโทสและอาเทรอัสทั้งคู่ได้มายังสถานที่ที่มันค่อนข้างบอกยากครับว่ามันคือที่ไหน แต่จากสภาพโดยรอบที่มันมีแต่พวกหินลอยแล้วก็ background ที่เหมือนกับอยู่ในอวกาศ ไม่รู้ว่าทำไมนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าที่นี่มันน่าจะมีความเกี่ยวข้องกับอิกดาซิลก็ได้ครับ โดยนอกจากนั้นแล้ว เรายังเห็นวอลคิรีอีกสองตนด้วยครับ คือในตัวเกมภาคแรกเนี่ยโอดินได้สาปวอลคิรีใช่ไหมครับ ซึ่งเครโทสก็ได้ทำการปลดปล่อยพวกเธอไปหมดแล้ว แต่ว่าใน Ragnarok เนี่ยผมคิดว่าวอลคิรีพวกนี้อาจจะเป็นวอลคิรีที่ยังหลงเหลืออยู่ก็ได้ครับ แล้วก็อาจจะพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ได้ไถ่โทษกับโอดิน หรือไม่ก็เป็นวอลคิรีที่โอดินส่งมาครับ เราถึงยังคงได้ยินเธอบอกว่า for the All Father บวกกับเรื่องที่ทั้งสองจ้องเล่นงานอาเทรียสไม่ใช่เครโทส แสดงว่าในภาคนี้ทุกอย่างน่าจะหมุนรอบตัวอาเทรียสครับ โดยหลังจากนี้จะเป็นการประมวลภาพให้เราเห็นแบบเร็วๆแล้วนะครับ ซึ่งส่วนมากจะเป็นภาพ gameplay ซะส่วนใหญ่ อย่างเครโทสที่เขาใช้โล่ parry สัตว์ขนาดใหญ่ตัวหนึ่ง และจากสภาพโดยรอบผมว่าที่นี่มันน่าจะเป็นสักแห่งในสวาทานไฮม์ครับ หรือถัดมาที่เครโทสเขาใช้ Blade of Chaos ในการโจมตีพวก Hellwalker ภายในเฮลไฮม์ตรงนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าเครโทสเขาจะกลับมาทำไม แต่ว่าในเกมภาคแรก ตัวเกมเนี่ยมันก็มีการหยอดเรื่องการข้ามสะพานที่มันมีนกยักษ์อยู่นะครับ ไม่แน่ในภาค Ragnarok ตัวเกมอาจจะมีการเล่าเพิ่มเติมก็ได้ครับ และถัดมาจะเป็นฉากที่เครโทสต่อสู้กับพวก Dark Elf ครับ ซึ่งถ้าดูจากสภาพโดยรอบเนี่ยผมไม่คิดว่าที่นี่มันจะคืออาร์ฟไฮม์นะครับ มันดูแล้งมันดูมีความหินมากกว่า และในฉากนี้เราก็จะได้เห็นเครโทสเขาใช้โล่ใหม่ด้วยนะครับ คือทางซานต้าโมนิก้าเนี่ยได้เป็นการบอกกับผู้เล่นว่าในตัวเกมภาคนี้เครโทสเขาจะมีพลังให้เลือกใช้หลายแบบเลยแหละครับ พร้อมกับโล่ที่แตกต่างกัน จากที่ผมลองไปดูดูมาเนี่ย ผมเห็นอยู่ สี่ แบบด้วยกันครับ นั่นก็คือโล่เดิม โล่ที่เว้าด้านบนล่าง โล่ที่ดูแหลมแล้วก็เล็กกว่า แล้วก็โล่อันใหญ่ที่แลดูสามารถป้องกันอะไรได้เยอะกว่า แต่ว่าทีนี้เราก็ต้องรอติดตามกันนะครับว่าไอ้โล่พวกนี้เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงบ้าง แล้วก็พลังที่ซานต้าโมนิก้าบอกมันจะเป็นแบบไหนบ้าง ซึ่งหลังจากนี้เราก็จะได้ยินเสียงของโอดินอีกครั้งหนึ่งครับ บอกประมาณว่าเครโทสเขาไม่รู้ว่าการเป็นเทพมันเป็นยังไง หรือความรู้สึกที่มีคนบูชาเนี่ยมันเป็นยังไง โอดินได้ถามเครโทสว่าเขาเคยมีคนบูชาไหมด้วยครับ ซึ่งในจุดนี้มันก็น่าสนใจครับ คือผมไม่เคยเห็นว่ามันมีใครบูชาเครโทสเลย เครโทสเขาไม่เคยได้รับความรู้สึกแบบนั้นเลยครับ โอดินบอกว่าเครโทสเขาไม่แคร์อะไรเลยนอกจากตัวเองสัตว์ประหลาดที่เข่นฆ่าโดยไม่สนใจผลกระทบที่จะเกิดขึ้นตามมา ตรงนี้โอดินน่าจะหมายถึงเหตุการณ์ที่เครโทสฆ่าบาลเดอร์ไปครับ เพราะการตายของบาลเดอร์เนี่ยมันเป็นตัว trigger Ragnarok ให้เกิดขึ้น และถ้าฟังจากเสียงแล้วโอดินเนี่ยค่อนข้างโกรธเอามากๆ แต่ผมว่ามันไม่น่าใช่เพราะบาลเดอร์ตายครับ แต่มันเป็นเพราะ ragnarok ซึ่งระหว่างที่โอดินกำลังพูดเรื่องดังกล่าวอยู่ทางตัวเกมเนี่ยก็มีการประมวลภาพ gameplay แล้วก็เนื้อเรื่องต่อครับ โดยเราจะได้เห็นว่าเครโทสเนี่ยโยนตัวอะไรบางอย่างออกนอกยานพาหนะที่ผมคิดว่ามันเป็นเรือบิน แล้วก็จากโทนสีภายในผมคิดว่าที่นี่ก็ยังคงเป็นสวาทานไฮม์ครับ ไม่แน่สวาทานไฮม์อาจจะเป็น setting หลักในตัวเกมภาคนี้ก็ได้ครับ และในซีนถัดมา เราจะได้เห็นเครโทสเขาสู้กับอัศวินที่สวมชุดเกราะอยู่ครับ ดูคล้ายกับพวก Traveler ในตัวเกมภาคแรก ผมว่ามันน่าจะเป็นศัตรูแบบ elite หรือไม่ก็ mini boss ประเภทเดียวกันครับ โดยนอกจากนั้นมันก็มี gameplay ที่เราสามารถโจมตีได้ทันทีหลังจากที่เราทำ action อย่างการกระโดดข้ามแพลตฟอร์ม แต่ว่าจุดนี้ผมมองว่ามันก็ไม่ค่อยสำคัญมากเท่าไหร่นะครับ เพราะมันน่าจะใช้ได้แค่เป็นตัวเปิดไฟเท่านั้น และต่อมาเป็น cutscene ครับ ที่อาเทรอัสยิงธนูใส่ตัวอะไรสักอย่าง ซึ่งซีนนี้มันให้ความรู้สึกเดียวกับตัวเกมภาคแรกครับ แตกต่างกันแค่ในภาคแรกอาเทรอัสยิงไม่โดน แต่ในภาคนี้เขาสามารถยิงมันได้สบายๆ มันเป็นการบอกในๆครับว่าอาเทรอัสในภาคนี้เก่งขึ้นแล้วก็โตขึ้นมาก และต่อมาเราจะได้เห็นเครโทสเขาสู้กับผู้สัตว์ประหลาดที่ร่างกายเป็นหินแล้วก็ลาวาครับ ซึ่งที่ตัวมันก็จะมีอักษรรูนปรากฏให้ผู้เล่นเห็นด้วย โดยตัวอักษรรูนบนร่างของมันนั้น มันคือลากุสครับ เป็นอักษรรูนที่เป็นสัญลักษณ์ของสวาทานไฮม์และตัวมันยังมีความหมายว่าน้ำอีกด้วยครับ ผมว่ามันอาจจะเป็น mechanic ที่ผู้เล่นเนี่ยอาจจะต้องใช้การโจมตีเฉพาะนะครับถึงจะสามารถจัดการศัตรูได้ จากที่เห็นนะครับในตอนที่เครโทสได้ใช้ขวาน Leviathan Axe ขว้างใส่มัน และเมื่อดูจากสภาพโดยรอบ ที่นี่เนี่ยมันน่าจะเป็นมุสเปลฮัมแน่นอนครับ ไม่แน่เราอาจจะได้เล่น challenge แบบเดียวกันกับในตัวเกมภาคแรกก็ได้นะครับ และหลังจากนี้จะเป็นการประมวลภาพของ cutscene ครับ ซีนแรกเราจะเห็นเครโทสเขาอุ้มเอนโกรโบดาภรรยาของโลกิหรืออาเทรสตามตำนานหนีครับ และมันมีเอลฟ์อยู่ด้านหลังด้วย แต่ว่าเอลฟ์ตัวนี้มันก็ไม่ได้โจมตีเครโทสแต่อย่างใดนะครับ มันออกแนวสนใจสิ่งที่ไล่ตามเครโทสมากกว่า ซึ่งในซีนถัดมา มันก็จะทำให้เราทราบนะครับว่าสิ่งที่ตามเครโทสมานั้น มันคือเฟรย่า แต่จากสภาพโดยรอบมันก็ควรจะเป็นอาร์ฟฮามนะครับ ซึ่งถ้าเฟรย่าสามารถมาที่นี่ได้ ก็แสดงว่าโอดินเขาได้ถอนคำสาปของเฟรย่าไปแล้วแน่นอนครับ และถัดมาเราก็จะได้เห็นเครโทสกับอาเทรียสอยู่บนลากเลื่อนครับที่มีหมาป่าสองตัวลากอยู่ ซึ่งถ้าลองกลับไปดูตัวอย่างที่แล้ว เราก็จะได้เห็นว่าเฟรย่าตามไล่ล่าพวกเขา แต่จากชุดของเครโทสเนี่ยมันก็มีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันครับว่ามันจะไม่ใช่ซีนเดียวกัน แต่ว่ามันก็เป็นแค่ชุดอะครับ และถัดมาเราจะได้เห็นหมาป่าสองตัวนั้นชัดๆครับ แต่ว่าจากฉากที่แล้วกับฉากนี้ตัวพวกมันใหญ่ขึ้นมากเลยครับ และภายในฉากนี้เราจะได้เห็นด้วยว่าหลังจากที่อาเทรียสเขายิงธนูขึ้นฟ้าไป หมาป่าตัวหนึ่งก็ได้วิ่งตามมันขึ้นไปครับ เพื่อไล่ตามดวงอาทิตย์ มันเลยทำให้ผมเชื่อว่าหมาป่าสองตัวนี้เนี่ยคือสโกกับเฮติ ลูกของเฟนริวหลานของโลกิ ที่ตามตำนานเนี่ยเมื่อพวกมันสามารถไล่ตามพระอาทิตย์กับดวงจันทร์ได้ ragnarok ก็จะเกิดขึ้น โดยตัวที่เราเห็นว่ามันตามดวงอาทิตย์ไปเนี่ยมันน่าจะเป็นเฮติครับ ส่วนสโกจะตามดวงจันทร์ และหลังจากนี้จะเป็นการประมวลภาพอีกครั้งหนึ่งครับ ที่ตัวเกมเนี่ยจะพยายาม present ความยิ่งใหญ่ ความน่าอัศจรรย์แล้วก็ความสวยงามให้เราเห็น ทั้งนางเงือก ต้นไม้น้ำแข็ง แล้วก็แมงกะพรุนยักษ์ โดยมันจะมีบทพูดของเครโทสดังอยู่ด้านหลังครับบอกว่าโชคชะตาจะผูกมัดเจ้าก็ต่อเมื่อเจ้าปล่อยให้มันทำเครโทสเขาพูดกับอาเทรียสแน่นอนครับ เพราะผมว่าหลังจากที่อาเทรียสได้เห็นคำพยากรณ์การตายของเครโทสเขาก็น่าจะหมกมุ่นกับคำพยากรณ์มากเลยทีเดียวครับ เชื่อว่าทุกสิ่งจะเป็นไปตามนั้น เครโทสเขาจึงได้พูดประโยคนี้ขึ้นมา เพราะบอกว่าทำสิ่งที่จำเป็น ไม่ใช่เพราะว่ามันถูกเขียนเอาไว้ ก่อนที่บทจะถูกตัดออกไป ให้เราได้เห็นภาพต่างๆที่ผมเพิ่งเล่าไป และเห็นเทียกับเครโทสได้จับมือกัน โดยในซีนสุดท้ายเราจะได้เห็นเครโทสสู้กับตออีกด้วยครับ เผื่อลืมกันนะครับ ขวาน Leviathan Axe ของเครโทสถูกสร้างขึ้นมาจากซินดิและบกสองพี่น้องคนแคระที่ได้สร้างมิโอเนียขึ้นมา มันเลยไม่แปลกครับที่มันจะทรงอานุภาพเท่าๆกัน และก่อนที่ตัวอย่างจะจบลง เครโทสก็ได้บอกกับอาเทรียสว่าจะสร้างโชคชะตาของพวกเราเอง นั่นก็เป็นทั้งหมดของตัวอย่าง God of War Ragnarok ครับ ใครมี Play ห้าเนี่ยก็รอเล่นกันได้เลยนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ย โอ้โห ตอนจองครั้งล่าสุด Play ห้าไม่ออกมาให้ผมเห็นเลยครับ และในเรื่องดีไซน์นะครับ แม้มันจะเป็นที่พูดถึงกันมานานแล้ว แต่ส่วนตัวผมก็ไม่ได้ติดอะไรมากนะครับ ใครที่ชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วย ส่วนถ้าใครท่านใดมีตัวละครในดวงใจอยากให้ผมทำสรุปข้อมูลสไตล์ The Codex ก็สามารถคอมเมนต์ที่ล่างได้ และผมขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่สนับสนุนเข้ามา สำหรับวันนี้ The Codex ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ